ตัวละครใหม่ สวัสดี ฉันมีชื่อว่า โอเค ฉันมีชื่อว่าสมศักดิ์ ฉันเป็นพี่ชายของเปิ้ลนะ โอเค คือน้องฉันมีสองคน แต่ว่าน้องชายคนแรกของฉันเขาเป็นแก๊งชุดดำแล้วเขาก็ตายไปแล้ว โอเค แล้วก็ตอนนี้ฉันก็ต้องไปหาน้องคนที่สองของฉัน เพราะฉะนั้น ฉันจะไปหาน้องฉัน อาวุธประจำกายของเขา ค้อน อาวุธประจำตัวของเขาคือค้อน เอานี่ไงค้อน <laughs> เป็นไงล่ะ นิสัยของสมศักดิ์ สมศักดิ์เป็นคนที่ไม่ค่อยคุยกับใครสักเท่าไหร่ และก็เป็นคนเงียบขรึม ไม่ค่อยชอบคุยกับใคร เป็นคนเงียบขรึม ชอบความส่วนตัว เนื่องจากในตอนสมศักดิ์ยังเป็นเด็ก สมศักดิ์ถูกบังคับห้ามออกไปเล่นข้างนอก คล้ายๆกับใครบางคนที่กำลังแคสเกมนี้อยู่ แล้วก็สมศักดิ์นั้นเขาจะออกไปเล่นข้างนอกได้เฉพาะบางครั้งเท่านั้น สมศักดิ์นั้นมีนิสัยเงียบขรึม ไม่ค่อยคุยกับใคร แล้วก็เป็นคนที่โกรธง่ายมาก พลังของสมศักดิ์ พลังของสมศักดิ์มีซุปเปอร์แอปเปิล ซุปเปอร์แอปเปิล พลังซุปเปอร์แอปเปิลจะทำให้มีอุกกาบาตแอปเปิลขนาดยักษ์ตกลงมา แค่นี้นี่เอง ประมาณห้าลูก ใช่เลย พลังอย่างที่สองของสมศักดิ์ หมัดอวกาศ ซึ่งเขาก็จะปล่อยเป็นลูกเม็ดพลังอุกกาบาตออกมาหลายๆด้าน ซึ่งก็จะกระจายเป็นวงกว้างแบบนี้เลย ดาเมจของพลังอันนี้อยู่ที่ 50 ดาเมจ HP ของสมศักดิ์ สมศักดิ์มี HP 300 ต่างจากคนปกติทั่วไปที่คนปกติทั่วไปจะมี HP อยู่แค่ 3 เอ้ย 200 และไป พลังสุดท้ายของสมศักดิ์ พลังซุปเปอร์ค้อน ซึ่งพลังนี้จะทำให้ค้อนของสมศักดิ์กลายเป็นค้อนไฟ สมศักดิ์พิเศษกว่าคนอื่นๆ ตรงที่สมศักดิ์นั้นเป็นคนที่ทนทานต่อไฟ สมศักดิ์นั้นไม่สามารถโดนปืนไฟและตัวกะร้อนได้ สมศักดิ์มีพลังในการกันไฟ สมศักดิ์มีพลังกันไฟตั้งแต่เกิด พอสมศักดิ์ใช้พลังค้อนไฟ ค้อนของสมศักดิ์จะกลายเป็นไฟ แล้วก็ติดไฟ และเวลาทุบใส่ศัตรู ศัตรูก็จะตัวไหม้ แล้วค่อยๆ ละลายไป เอ้ย ช่วยด้วย เอ๊ะ เพื่อนฉันกลายเป็น ศัตรูของสมศักดิ์ สมศักดิ์มีศัตรู ศัตรูของสมศักดิ์นั่นก็คือพวก EXE และพวก นั่นแหละ พวก EXE นั่นแหละถูกแล้ว สมศักดิ์นั้นมีความฉลาดอย่างมาก สมศักดิ์มี IQ อยู่ที่ 2,000 IQ ต่างจากคนอื่นๆ ที่มี IQ อยู่ที่ 500 IQ แต่ IQ ของสมศักดิ์ก็ยังไม่เท่าก็อดพระเจ้าอาจารย์ของสตีฟอยู่ดี อาจารย์ของสตีฟมี IQ อยู่ที่ 40,000 IQ สมศักดิ์นับได้ว่าเป็นอันดับ 2 ของตัวละครที่มีความเฉลียวฉลาดมากที่สุด ณ ตอนนี้จัดเป็นอันดับ 2 อันดับ 3 คือสตีฟ สตีฟมี IQ อยู่ที่ 1,000 IQ เพราะฉะนั้นสมศักดิ์ฉลาดกว่า แต่สมศักดิ์ไม่ได้เป็นอมตะ แต่สมศักดิ์คือกันไฟนี่แหละ นี่แหละข้อดีของสมศักดิ์ ตัวละครใหม่เป็นไงเหรอสมศักดิ์ ชื่อโคตรเท่ นามสกุลแอปเปิลด้วย แต่ถ้านับว่าตัวละครไหนแข็งแกร่งที่สุดอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวค่อยจัดอันดับตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดทีหลัง โอเค บายแหละ